ได้จากเชียงใหม่ไปครบสามเดือนพอดีครับไป รับราชการสนองพระเดชพระคุณที่กระทรวงมหาดไทยที่กรุงเทพ แต่กระผมยังรำลึกถึงน้ำใจไมตรีจิตของพี่น้องชาวเชียงใหม่อยู่เสมอครับ ขอถือโอกาสในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ พระปัญญาบารมีของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยได้ อภิบาลรักษาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านและพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้มีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่วมกันรักษาบ้านเมืองเชียงใหม่ของเรา ประเทศไทยของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย